สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Masked Singer Tiny State นะคะโอ้ยทำไมแหลก เหมือนว่ามันจะแหลกๆเนาะ เกมนี้นะคะเหมือนกับว่าให้ เหมือนเล่นเพลงนะคะ มีหน้ากากเยอะแยะมากมายเลย นี่กดที่ ลูกกาชาปองเพื่อรับ6หน้ากากแรก เดี๋ยวเรามากดกัน อุ้ยได้หน้ากากเจ้าชายใช่ปะ พี่ดาวขำมินนะคะ แล้วก็ อันนี้นะ ใครไม่รู้ อ๋อ สงกรานต์ The Voice คือออยเคยเล่นไปรอบหนึ่งแล้วอะแล้วออยก็มาเล่นใหม่นะคะ โอ้ หน้ากากละครั้ง รอบนี้ได้แต่หน้ากากผู้ชายนะ นี่เขาก็จะให้เราเข้าไปหมู่นี้นะคะคำแนะนำจากเรื่องท่านี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการเล่น นี่แล้วมันก็จะมาแบบนี้ภาพชัดมากเลยเขาบอกกดปึ๊ก เวลามันจะมาเป็นวงกลมแล้วให้เรากดนะคะปึ๊ก จ๋า จึกจึก ตาต้องดีเลย แล้วมันมีเพลงอยู่นะคะ ให้เราได้ลองเล่นกันดูนะ แป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเพลงเยอะแยะมากมาย เช่นเพลงไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวันของหน้ากากระฆัง มือปืนหน้ากากทุเรียน โอ้ยรูปสวยมาก ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอหน้ากากโพนี่ทุเรียน ยินดีที่ไม่รู้จักสี่แชมป์ซีซั่น1 อย่าหยุดยั้งหน้ากากอีกาดำ จดหมายฉบับสุดท้ายหน้ากากทุเรียน ไม่บอกเธอหน้ากากกะเพรา หน้ากากหอยนางรมหมดห่วง กราบธุลีดินหน้ากากหอยนางรม เจ้าตากหน้ากากเสือจากัวก่อนใจจะตาย นางแค้นหน้ากากโพนี่กลับมาหน้ากากอีกาดำ ชอบดื้อหน้ากากชายแก่ อะไรไม่รู้ให้โลกจำ ร้ายให้โลกจำหน้ากากดอกไม้ แล้วก็เขาจะให้เงินเรานะคะมา1,800ถ้าเรากดกาชาปองก็คือสุ่มได้ สุ่ม1,000กับสุ่ม2,000เดี๋ยวออยเก็บเงินก่อนละกัน เข้าเพลงนี้ละกันเจ้าตาก Easy นะคะ มาเริ่มเลย จะโดนค่ะลิขสิทธิ์ทำไมเนี่ย จะมีคอมโบให้ด้วยนะคะ ได้ยินเสียงหมาหอนด้วยนะสงสัย เพลงโปรดออย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเมื่อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ จะเที่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
ตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส สองมือถือดาบยังมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตากฝากฝังกรุงอยุธยา
อุ้ยเห็นไหมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน stage แล้ว
วันข้างหน้า ข้าจะมาทวงคืนแผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีแรงโลกีเป็นหลัก นักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลัก นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในและวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
คอมโบนะคะ ถ้าเราได้คำว่า bad เมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะเริ่มนับใหม่นะ แล้วก็จะมีผลต่อเหรียญที่เราได้ด้วยนะคะ เราสามารถไปหมุนกาชาปองเพื่อลุ้นรับตัวได้ออยจะไปลุ้น2,000อันนี้ก็แพง อันนี้ก็จะเล่นๆให้ดูก่อนละกัน
ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างๆตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟ้า เจ้าฟางชลาใจในไม่นานก็แตก
ไม่นานก็ คอมโบ110แล้ว
มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช สองมือถือดาบยังมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตากฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืนสองมือถือดาบยังมั่นใจ
เพลงนี้มันเพลงชายเนาะมีผู้ชายอยู่ก็โอเค
นักรบไทย ของพระเจ้าตากฝากฝัง
วงของเราจะต้องดูดีแน่ๆเลย
กรุงอยุธยา วันข้างหน้า
หน้ากากเจ้าชาย
ข้าจะมาทวงคืน
เย้ คอนเสิร์ตเราชนะแล้ว นี่ perfect ได้ไม่มี bad เลยนะคะ มี good 28 มี great 129 ได้คะแนนทั้งหมด 1139,000 ได้รับ
ตา
69 เหรียญทอง
ขอตังค์กินมาม่า
นี่ เดี๋ยวอาจจะเป็นรอบหน้านะคะ ที่จะได้ ออยขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย